สวัสดีครับ FC วันนี้พฤษภาก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาชมกัน ที่วันนี้เราได้ขุดพบเจอนะครับ ใต้ชั้นของรังปลวกนะครับ ลักษณะนะครับ วันนี้ร้อนมากนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สายแร่ที่เราได้ขุดพบเจอใต้รังปลวกนะครับ ใต้รังปลวกนะครับ ก็จะออกเขียวเหลืองนะฮะ เขียวเหลืองน้ำเงินนะครับ เขียวเหลืองน้ำเงิน แวบแดงหน่อยนะครับ เขียวเหลืองน้ำเงิน มีแดงผสมหน่อยนะครับ ก็สีสันบางครั้งก็ <coughs> เจอกับแสงแดด ประกายของแสงแดดก็จะมีประกาย คล้ายประกายรุ้งนะฮะ ออกเขียวนะครับ นะฮะ นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าสีสันก็จะมีเป็นประกายถ้าโดนเจอแสงแดดนะครับ ออกเป็นเขียวเป็นน้ำเงินเป็นเหลืองเป็นแดงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าก็จะมีเหลืองมีเขียว มีแดงมีน้ำเงินนะครับ นะครับ เขียวก็คือเขียวเปลือกแมงทับนะครับ เป็นเขียวเปลือกแมงทับนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ ก็จะพลิกให้ดูนะครับ นะฮะ พลิกให้ดูนะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่คือสายแร่อยู่ใต้รังปลวกก็คือคตปลวก แต่ก็เป็นสายแร่อะไรก็คือคตปลวกนะครับ นะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็เจอได้พบเจอได้ที่ของชั้นของรังปลวกนะครับ ชั้นของรังปลวกที่เราได้พบเจอนะครับ <coughs> โทษนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เดือนพฤษภาเนี่ยนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนี้เราก็ให้ชมนะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ